ท่านผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงก็คือสถานการณ์น้ำโขงนะครับมีมวลน้ำจากเชียงรายที่ลงไปที่น้ำโขงแล้วก็มีมวลน้ำที่ไหลมาจากลาวลงน้ำโขงครับอีก2วันไม่เกินนี้มวลน้ำทั้ง2ก้อนนี้จะไปถึงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับถ้าน้ำท่วมที่ภาคอีสานตอนนี้เนี่ยการระบายน้ำมันจะทำได้ยากขึ้นครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงที่ชาวบ้านริมแม่น้ำโขงในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับช่วยกันขนของด้วยการยืนต่อแถวรับช่วงส่งต่อกันคนละไม้คนละมือครับเพื่อหนีน้ำที่ไหลเอ่อเข้าท่วมชาวบ้านบอกว่าตอนนี้บางจุดระดับน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตรครึ่ง แต่ชาวบ้านริมฝั่งส่วนใหญ่นะครับติดตามสถานการณ์น้ำอยู่ตลอดเวลาครับทำให้พอมีเวลาในการเก็บข้าวของสำคัญได้ทันนะครับ ทีมข่าวติดต่อไปยังนายนิวัฒน์ร้อยแก้วประธานกลุ่มรักเชียงของ ใช้วิธี พายเรือสำรวจผ่านวิดีโอคอลนะครับบอกว่ากระแสน้ำกลางแม่น้ำค่อนข้างแรงครับแล้วก็ยกระดับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนนี้ระดับน้ำสูงไปแตะอยู่ที่ 12.28 เมตรแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าน้ำท่วมครั้งนี้นอกจากปริมาณน้ำฝนอาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยครับ
ซึ่งแม่น้ำโขงมันก็ยกจากน้ำฝนอยู่แล้ว แล้วก็เขื่อนก็ปล่อยมาสมทบอีก มันก็ยกสูงขึ้นเลย การที่แม่น้ำโขงมันยกสูงขึ้นมากเนี่ย มันก็ดันเข้าไปในแม่น้ำสาขา แม่น้ำสาขาที่จะระบายออกก็ระบายไม่ได้ ระบายได้ช้า หรืออาจระบายไม่ได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ทำให้ น้ำท่วมในน้ำอิงมันแช่ขังอยู่ตอนนี้
ส่วนนี้เป็นภาพมุมสูงค่ะทำให้เห็นแม่น้ำโขงและพื้นที่ริมตลิ่งบริเวณตำบลเวียงอำเภอเชียงของบางจุดน้ำเอ่อท่วมเส้นทางสัญจรริมแม่น้ำแล้วก็เริ่มแผ่เข้ามาท่วมชุมชน ขณะที่กระชังเลี้ยงปลาต้องเพิ่มความแข็งแรงด้วยการใช้เชือกผูกยึดเพิ่มเติมป้องกันกระแสน้ำพัดพาไป ในภาคเหนือแม่น้ำโขงจะไหลออกจากไทยบริเวณแก่งผาใดในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายแล้วก็เข้าสู่ประเทศลาวค่ะช่วงเช้าวันนี้มีรายงานว่าสะพานในพื้นที่ก่อสร้างเขื่อนปากลายในประเทศลาวซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเชียงคานประมาณ 90 กิโลเมตรหักพังเนื่องจากกระแสน้ำในแม่น้ำโขง ส่วนที่เมืองหลวงพระบางโลกโซเชียลเปิดเผยภาพแม่น้ำคานซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงล้นตลิ่งเป็นผลต่อเนื่องมาจากระดับน้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งตรงกับข้อมูลจากเว็บไซต์ MRC ประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงระดับน้ำที่สถานีหลวงพระบางปัจจุบันอยู่ที่ 19 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางและสูงกว่าตลิ่ง 1 เมตรซึ่งเป็นระดับน้ำที่สูงกว่าปีที่แล้วถึง 2 เท่า และถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลในปี 2562 ค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ครับบริษัทไซยบุรีพาวเวอร์ออกหนังสือแจ้งปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นจากพายุยางินะครับคาดการว่าระดับน้ำโขงในเมืองหลวงพระบางจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ2เมตรภายในวันที่ 13 แล้วก็จะไปถึงอำเภอเชียงคานประเทศไทยในวันที่ 15 กันยายนครับ ในเอกสารยังบอกว่าเขื่อนไซยบุรีเป็นโรงงานไฟฟ้าแบบฝายน้ำล้นซึ่งหลักการก็คือปล่อยน้ำไหลผ่านเท่ากับปริมาณที่ไหลเข้าจึงไม่มีส่วนในการควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงการไหลของน้ำในแม่น้ำโขงมีการตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับจากผู้ประสานงานกลุ่มเสรีภาพแม่น้ำโขงว่ามวลน้ำกว่า 23,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในแม่น้ำโขงมาจากลำน้ำสาขารวมกันทั้งในไทยและลาวครับ
หนึ่งก็มาจากน้ำสาขาธรรมชาติที่ไม่มีเขื่อนเช่นน้ำอิงน้ำกกนี่นะครับก็ลงมาเรื่อยๆกับน้ำบางส่วน ที่มีเขื่อนก็เร่งระบายลงมาอย่างเช่นจากฝั่งลาวเช่นเขื่อนน้ำทา เขื่อนน้ำปูเขื่อนน้ำคานนี่นะครับก็ระบายลงมาซึ่ง ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่เหนือเมืองหลวงพระบาง เพราะฉะนั้นจุดที่รับน้ำมากที่สุดในขณะนี้เนี่ยก็คือหลวงพระบาง
จากกราฟิกแผนที่เส้นทางแม่น้ำโขงค่ะจะไหลกลับเข้าไทยอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยซึ่งมีการคาดการณ์ตรงกันจากหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนระบุว่ามวลน้ำที่ไหลออกจากอำเภอเชียงคานอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายผ่านเข้าไปในลาวจะกลับเข้าไทยมาจนถึงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยอำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอท่าบ่อและอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายจนไปถึงพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำโขงค่ะซึ่งประชาชนในพื้นที่เหล่านี้แหละค่ะต้องเฝ้าระวังเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง
ส่วนสถานการณ์น้ำโขงที่สูงขึ้นนะครับทำให้บางจุดเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนแล้วครับอย่างที่บ้านท่าสวรรค์ตำบลท่าสวรรค์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง150หลังคาเรือนครับนอกจากนี้ยังมีน้ำป่าหลากลงมาในลำน้ำสวยทำให้ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับเช่นเดียวกับในเขตเทศบาลเมืองหนองคายครับชุมชนจอมณีซอย 4 ซอย 5 และซอย 6 ครับตอนนี้ทยอยเก็บทรัพย์สินขึ้นที่สูงนะครับหรือต้องเช่านั่งร้านเพื่อเก็บข้าวของที่นอนเสื้อผ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นครับยกไว้ในที่ที่ปลอดภัยหลังระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นชั่วโมงละ 5-6 เซนติเมตรตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่ 12 เมตร 40 เซนติเมตรนะครับสูงกว่าระดับตลิ่ง 15 เซนติเมตรซึ่งเทศบาลเมืองหนองคายได้ปักธงแดงครับแจ้งเตือนระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็คาดว่าวันที่ 12 ถึง 16 กันยายนนี้ ระดับน้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงกว่าตลิ่ง 1 เมตร 50 เซนติเมตรถึง 2 เมตร 50 เซนติเมตรครับ